ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวที่ชาร์จแบตลิเธียมของเรานะคะ แบตลิเธียมของเรา AC output AC ได้ 100 โวลต์นะคะ ถึง 245 โวลต์ค่ะ output ของ DC 12 โวลต์ 3 แอมป์นะคะ อันนี้ใช้กับแบตลิเธียมนะคะ แบตลิเธียมตั้งแต่ 12 โวลต์ 8 แอมป์ค่ะ อันนี้วันนี้เรามาทดลองกับแบตลิเธียม 12 โวลต์ 8 แอมป์นะคะ เดี๋ยวทำอันดับแรกเราก็ใช้ คีบแบตเลยนะคะ สีแดงเป็นบวกค่ะ สีดำเป็นลบนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดสวิตช์ไฟนะคะ อันนี้คือ ไฟจะโชว์เป็นสีแดงนะคะ แต่ถ้าไฟแบตเตอรี่ของเราเต็มแล้วจะโชว์เป็นสีฟ้านะคะ อันนี้สนใจสอบถามได้นะคะ แบตลิเธียมที่ชาร์จแบตลิเธียมค่ะ จะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ไฟเข้าค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย